ครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮาก็มาสวนองุ่นไร่เจริญทรัพย์นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้เดือนกันยายนนะครับพี่น้องครับปรากฏว่าอยู่สวนนี่ออกหลายแล้วนะครับ
คุย
ครับสวัสดีครับพี่ปุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คิดถึงองุ่นต้องคิดถึงเราไร่องุ่นเจริญทรัพย์ค่ะ
ครับผม
วันนี้มาแต่เช้าเช้าเลยค่ะ
ครับ
คุณครูนะคะมาจากที่ไหนคะ
มาจาก
ครับสวัสดีครับคุณครูครับ
จังหวัดหนองบัวลำพูครับผมอำเภอโนนสังนะครับ
อำเภอโนนสังหนองบัวลำพู
ครับผม
อยากจะมาดูว่าเพื่อศึกษาเพื่อจะไปปลูกตอนที่เราออกจากคุณครูหรือปลดเกษียณแล้วคะ
ครับผม ครับผมจากบทเกษียณอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไปนำไปเพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับ
ค่ะ
เพื่อนครูด้วยกันแล้วก็นักเรียนนะครับเรามีใคร่
เออใช
ครับ
สนใจ
อืม
อ๋อ
แบบงานอย่างเงี้ยถ้าเรามีโครงสร้างแล้วเราก็ปลูกไว้นะคะไม่ว่าคนที่จะมีผู้สูงอายุหรือว่าเด็กนะคะทำได้หมดอะค่ะ
ครับ โอ้
ค่ะมันเป็นแบบงานไม่ได้หนักมากค่ะเป็นงานเบาๆอะเนาะค่ะทำไปเรื่อยๆค่ะ
เข้าชมฟรีไหมครับพี่ปุ้ย
เขาชมฟรีเลยค่ะสมมติใช่ค่ะใช่ค่ะสมมติเป็นบริษัทเนาะมีบริษัทของชาร์ปวันนั้นมา8
ทุกคณะที่เข้ามา ครับ
คน
ครับ
อันนี้เขาบริษัทชาร์ปเนี่ยจะมีพนักงานเยอะมากแล้วก็เตรียมตัวที่เขาเรียกอะไรนะคะออกเขาจะเตรียมตัวออกอะค่ะเขาเรียกอะไรเนาะเขาก็เลยจะมาหาทางเลือก
ครับ เกษียณบ่ครับ
ใช่ค่ะทางเลือกใหม่ที่เพื่อไปปลูกองุ่น
ครับ
ค่ะเพราะว่ามันสร้างรายได้ได้จริง
โอ
ค่ะมันสร้างรายได้ได้จ้ริงทำโรงเรือนแล้วก็ปลูกค่ะ เราดูวันนี้มา
แล้วที่ไร่นี่มันออกตลอดปีไหมครับผมแต่ละ
มันออกตลอดปีถ้าเราทำให้ออกตลอดปีมันก็จะออกตลอดปีเรากำหนดเวลาได้ใช่ค่ะเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นชุดเป็นชุดไปค่ะ
ครับ
สมมติแปลงในเรามีอยู่20ไร่เนี่ยเราจะแต่งให้สลับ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 กันเพื่อการต่อเนื่อง
ให้มันมีทุกช่วง
ใช่ค่ะแต่แปลงในเราไม่ได้เปิดให้คนเข้าอะค่ะเราจะเอาเน้นช่วงเทศกาล
อ๋อ ครับ
ตัดที 4,000 โล 5,000 โลเลยเราตัดแบบวันเดียวเกลี้ยงเลย
ครับ
ตัดส่งเข้าสู่ตลาดใหญ่เลยค่ะ
อื
<laughs> อย่างสมมติบ้านแพ้วอะค่ะ10
ม
ไร่20 ไร่เนี่ยเขาตัดแค่คืน2 คืนหมดแล้วอะตัดกลางคืนนะคะ
ครับ
ครับ
เช้ามาไปถึงตลาดหมดแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะพันธุ์ดั้งเดิมพันธุ์สมัยก่อนพันธุ์โบราณแต่มันหวานแบบคลาสสิกมันหวานเจี๊ยบแสบคอค่ะไว้มะละกาค่ะ
อืม
อันนี้มันกำลังเริ่ม อันนี้คือ ตัดสดๆทานสดๆ
โอ้โห
ชิม
ครับ
ค่ะ
โอ้โห
เป็นแบบธรรมชาติ <laughs>
งานนี้
หวานหวาน
ค่ะ
ตัวนี้ปลอด
มากเลย
มาปลอดสารด้วยค่ะคุณครู
สารด้วยนะครับตัวนี้ปลอดสารด้วย
สุดยอดมากสุดยอดมาก
ครับ โอ้นี่เยอะมากนี่ขนาดตัดไปแล้วใช่ไหมครับพี่ปุ้ย
คือ ใช่ใช่ไม่ใช่แค่เป็นเกษตรกรที่อยากจะมาปลูกอยากเปลี่ยนพลิกชีวิต
ครับ ครับ
นะคะเหมือนเราทำยังไงล่ะพืชเขาเรียกอะไรพืชเชิงเดี่ยวมันอย่างเดียวข้าวโพดอย่างเดียวหรือปลูกพืชไร่อย่างเดียวค่ะลองเปลี่ยนเอาสักนิดนึงค่ะแบ่งที่สักหน่อยนึงเพื่อทำอะค่ะสักงานสองงานแล้วค่อยขยับทำไปก็ได้ค่ะค่อยๆปลูกไปลองเปลี่ยนไปค่ะ
ค่อยเรียนรู้ไป
ในพื้นที่ของแต่ละบ้าน
เรียนรู้ไปทีละนิด
ตลาดนี่รองรับตลอดไหมครับ
ใช่ค่ะคนกินองุ่นอ่ะคือคนกินองุ่นอ่ะหนูว่ามันง่ายนะความที่ง่ายกว่ากระท่อมหรือกัญชาเลยนะหนูพูดถึงว่าอย่างนี้เลยนะ ส่วนมากปีนี้คนจะ คือเจ็บจากกัญชามาหนูจะบอกอย่างนี้เลยเจ็บจากกัญชาเมลอนแบบเขาทำแล้วอย่างกัญชานะคะ มันยังไงคะมันวูบเดียวค่ะแล้วมัน drop ลงแล้วก็โรงเรือนยังอยู่เนาะเขาก็เลยมาเปลี่ยนเป็นปลูกองุ่นกันแล้วก็พวกเมลอนนะคะมันจะมีเขาเรียกอะไรนะคะมีเชื้อแบคทีเรียที่มันไวอ่ะแล้วจะปลูกซ้ำๆกันไม่ได้อย่างเงี้ยแต่องุ่นมันได้นะคะ10 ปี 20 ปีมันอยู่ได้อะค่ะ
แล้วที่แปลงนี้นี่ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ปีก็6 เดือนค่ะ
โอ้
ต้นใหญ่ขนาด
ปีก็6 เดือนแล้วมันเป็นที่มี2แล้วหนูปลูกที กิ่งที ค่ะ ได้ค่ะน้ำเต้า
น้ำเต้าน้ำเต้าได้ครับ
ได้ <laughs> มันไม่ได้มีแค่องุ่นนะคะผักปลูกก็ไปทั่วเลยค่ะอะไรก็ทานได้ค่ะอะไรก็เก็บกินได้ค่ะ
เมื่อวานนี้เขามาเก็บไอ้ผักบุ้งเต็มเลย
โอ
มาเก็บได้ค่ะ
้ ผักบุ้งก็เก็บได้ครับ
ใช่ค่ะปลอดสารค่ะ
ถ้าปลูกทีดีมันไม่มีผลเรื่องของการออก
กิ่งใช่ไหมคะกิ่งเดี๋ยวเราจะใช้การตัดแต่งกิ่งถ้าไหนกิ่งที่มันไม่เข้าสีกิ่งที่มันไม่สวยเราจะตัดทิ้งเลยล่นทิ้งอ่ะค่ะ
แต่ว่า
ใช้กรรไกรตัดเลย
ถ้าปลูกทีนี้ ช่อยิ่งเยอะใช่ไหมครับนี่
ก็กิ่งเยอะก็ช่อยิ่งเยอะค่ะตอนนี้มันจะหนาตากว่านี้นะคะนี่เราให้คนตัดไปแล้ว อันนี้เราจำหน่ายอยู่โลละ120 บาทค่ะแล้วแบบว่าให้ลูกค้าชิมก่อนถูกใจค่อยซื้อ
ทั้งไว้มะละกากับแบล็คกับไอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
S48 ราคาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ S48 ไหมหรืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ S48 อยู่ร่องนู้นค่ะ อันนี้ Double Black ค่ะชิมได้ค่ะ ก็ออกง่ายอันนี้ปลูกลงรถลงเรือเนี่ยออกง่ายมาก ค่ะไม่ต้องซีเรียสอะไรคือเห็นเป็นช่อองุ่นก็ออกมันง่ายมากแต่นี่มันมีเมล็ด
แต่ว่าปล่อยเขาทิ้งเหมือนกันทิ้งไม่ได้นะ
<laughs> มันก็มีนะคะก็คือปล่อยแล้วเรายังไม่ได้มาดูมันก็จะมีความเสียหายบ้าง
ไม่ได้ทิ้งอ่ะ คือความตั้งใจเนี่ยแหละเขาบอกเนี่ยสินะมันก็จึงสิเป็นผลสำเร็จ ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จทุกคนก็ไม่ได้แต่ว่าได้ตั้งใจทั้งหมด
ถ้าเราปิดถ้าเราไม่บอกลูกค้าลูกค้าซื้อต้นพันธุ์ไปซื้อกิ่งพันธุ์ไปเราปิดลูกค้าทำไม่ได้ลูกค้าก็จะท้อแท้ใจ
แต่ว่ามี
เราก็จะบอกสูตร
ทั้งเขียวทั้งดำปนกันก็คือเราปลูกรวมกันเลย
ใช่ครับนี่คือเป็นแปลงทดลองแปลง
อันนี้หนุ่มปลูก
ค่า
S48 เนี่ย2 ร่อง
นี่พันธุ์ทำไมจากอิสราเอลนี่
ใช่ลูกใหญ่ไร้เมล็ด
มันสิตอบโจทย์เลยตอนนี้
อันนี้หวานหรือยังครับS18
ยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ครับมันหวานบ่ทัน เขาตัด มันหวานบ่ทัน
มันต้องดำอะค่ะมันดำอะค่ะมันดำค่ะ
มันต้องดำสนิท
อันนี้แหละ ที่ปลูกอยู่นาเยี่ยม
อายุเขาบ่ค่อยครบปานใดหรอกแต่ว่าเขา
น่าจะ
ไร้เมล็ดครับน่ากิน
ไรเมล็ดครับไรเมล็ดโดยกำเนิด
ไม่กลัวโทรศัพท์ไม่ดัง
บ่ต้องสลาย โอ้หวาน
หวานนะครับเนาะ
หวานแต่ไม่เทียบเท่ากับไว้
<laughs>
ดัง
ไม่มีเมล็ดฮะ
ใหญ่เนี่ยดูดิใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่น้ำหนักดี
ช่อน่ะเป็นโลนั่นน่ะ
อืม กิโลครับพี่ปุ้ย
จำหน่ายกันอยู่ที่โลละ150 บาทเนาะ
อ๋อ 2 โลได้ไหมครับนี่ตัวนี้2
ลูกใหญ่ไร้เมล็ด
โลได้ไหม
ประมาณโลนึงเนี่ย
ประมาณโลหนึ่ง
โลกว่า
โอ
10 ขีดนะ
้
สมมติว่าคณะครูคณะคนที่เขาทำโรงงานที่ว่าเขาจะปลดเกษียณเขา
ชิมแบบบ่ต้องคิดอะไรเลยเพราะว่าเขาต้องปลอดสาร
ครับ
คือสวนหนูจะเปิดตลอดเปิดทุกวันเปิดให้คนเข้าซื้อ
ปลอดสารเลยเพราะว่าเขา
เข้าทุกวัน
ครับ
ก็จะมีพวกกิ่งพันธุ์ขายถึงว่าเราไม่เจอองุ่นสุกเราก็จะเจอลูกเขียวลูกสอนไปเลยอะค่ะ สอนวิธีการปลูกเบื้องต้นนะคะทำโรงเรือนยังไงทำค้ายังไง ค่ะบางคนเขาเป็นสวนองุ่นเขาจะปิดไม่ให้คนเข้านะคะแต่เราเนี่ยเราเปิดเลย ลูกค้าหยิบ ชอบเนี่ยก็เธอเด็ดทานได้
ชอบช่อไหนเลือกได้เลย
เด็ดทานได้
ต้องชิมก่อนช่อไหนหวานแล้วค่อยตัด
เนี่ยถ้าเป็นสวนใหญ่ๆเขาบางทีเขาก็จะพุนทิ้งไปแต่เราช่อเล็กช่อน้อยเราจะเก็บไว้ลูกค้าทานเลย
เออ
อืม
อย่างเงี้ยคือเด็ดทานได้เลยเด็ดเป็นช่อเป็นช่อก้านเขาจะอ่อนเขาจะเด็ดทานได้เลย <laughs> ถ้าเป็นช่อใหญ่ขั้วมันจะใหญ่ใช่ไหม
ไปสวนอื่นไปสวนอื่นเขาสิบ่เป็นจังซี่ได้
เขาจะเด็ดไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าจะเป็นช่อเล็กช่อน้อย
ถึงสวนของเขาก็ยังหมดนะ
ครับ
เด็ดได้เลยเด็ดได้เลย
อืม
ชิมเหมือนลูกที่อยู่ข้างล่าง ข้างล่างหวานข้างบนก็หวาน
วิธีการชิมนั่นแหละศึกษามาเหมือนกันนะหนึ่ง
ข้างล่างหวานข้างบนก็จะหวาน
องุ่นน่ะถ้าลูกข้างล่างมันหวานเนี่ยคือหวานทั้งช่อ
คุณครู
องุ่นเนี่ยความหวานมันจะหวานข้างบนลงมาข้างล่าง
จริงใช่ถ้าเราจะรักกินองุ่นเราก็ต้องกินข้างบนแอบกินข้างบน
อ๋อ เก็บกินข้างบน
ถ้าเราจะรู้ว่ามันจะหวานไม่หวานเนี่ยลูกข้างบนเนี่ยจะหวานกว่าลูกข้างล่าง ถ้าเราชิมข้างล่างถ้าลูกไม่หวานคือหวานทั้งช่อ นี่คือการวิธีการชิมองุ่น
อืม
ว่าที่เขากับฉลาดอีเข้ากับเด็ดให้ถ้าชิมมาสินี่
<laughs>
<laughs>
เด็ดข้างบนให้ลูกค้าชิม <laughs> ไร้เมล็ด
เปิดเผยไป
ทดลองไปเรื่อยปลูกไปเรื่อยบางทีก็ไม่ได้เก่งออกมาจากในท้องเลยค่ะแต่ว่าเกิดมาก็คือเจอต้นองุ่นเลย พ่อเขาจะแฝนเปอย่างเงี้ยแหละค่ะนี่แหละแฝนเปอย่างนี้แหละให้นอนอยู่ในสวน องุ่น
โตมากับองุ่น
โตมากับต้นองุ่นเลยแค่เราเพิ่งมาเปิดตัวแค่นั้นเองพ่อทำแต่อายุ15จ้ะ คือทำสวนองุ่นขายองุ่นอยู่อย่างนั้นแหละคืออาชีพก็คืออยู่กับองุ่นนะคะ
คนมาเที่ยวสมุทรสาคร
เดี๋ยวนี้องุ่นมีหลากหลายนะมีไม่รู้กี่ร้อยสายพันธุ์
เป็นพันๆสายพันธุ์
เราปลูกองุ่นทานผลสดด้วยเราปลูกองุ่นทำไวน์ได้ด้วยแล้วก็ปลูกทำ ส่วนตัวต่อไปแล้วก็มีไวน์ส่วนตัวค่ะ ชิลๆสบายๆไปค่ะพักผ่อนนะคะ ด้านล่างเดี๋ยวเราก็ปลูกผักทานค่ะ
เอาเลย มันเป็นมะอึ เอาไปเฮ็ด